ส่วนที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้กำลังรองบประมาณปี 2566 ของทางเทศบาลกันอย่างใจจดใจจ่อเพราะว่าถ้าไปดูตามแผนงานแล้วงบปี 66 จะถูกนำมาใช้พัฒนาถนนสายนี้ด้วยครับ ดูจากสภาพถนนคงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงรองบว่าถ้างบมาเนี่ยมันน่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น ลุ้นนะครับนี่จะขับไปถึงบ้านหรือเปล่าจะล้มก่อนหรือเปล่านะครับเป็นการใช้ชีวิตของชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับต้องใช้เส้นทางสัญจรไปมาจุดนี้คือซอย 3 หมู่ที่ 2 ครับเขาบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักหลังจากที่ถนนเนี่ยมันผุพังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อคนใช้รถใช้ถนนลำบากครับไม่สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกโดยเฉพาะรถเล็กนี่สัญจรไม่ได้เลยนะครับเช่นเดียวกับชาวบ้านในอีกกว่า 10 หลังคาเรือนก็ไม่สามารถใช้ถนนเส้นนี้ได้แล้วเสียหายแบบนี้มานานกว่าเดือนแล้วนะครับแม้จะมีการเข้ามาซ่อมแซมไปบ้างแล้วแต่ก็ซ่อมเล็กน้อยยังพบปัญหาน้ำกัดเซาะถนนจึงอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดำเนินการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านปรับปรุงซ่อมแซมถนนให้กลับมาใช้สัญจรได้อย่างสะดวกหน่อยครับ
ที่ผ่านมา มีลักษณะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เป็นครับมันเนี่ยช่วงฝนตกเนี่ยมันเป็นหมดเลย
อืม
เพราะฝนมันตกทุกวันนะเนาะ
อืม
เป็นน้ำซับไปเลยตรงนั้น
เป็นอย่างนี้มานานหรือยัง
ประมาณเกือบเดือนนะตั้งแต่ฝนตกมา
เหรอ
ครับผม
แล้วไม่มีหน่วยงานไหนมา
เขามาซ่อมซ่อมก็เละซ่อมก็เละเทศบาลเขามาซ่อมนะ
ซ่อม ซ่อมลักษณะไหนครับที่เขาทำ
เขาก็เอาพวกหินพวกอะไรมาใส่อะแต่มาเอาไม่อยู่น้ำมันแรงจัด
อ๋อ
เนี่ยมันออกแทงออกนอกหมดอะ
เหรอ
เทศบาลก็มาทำให้อยู่เรื่อยแต่มันเอาสู้ไม่ไหว
นักข่าวไปคุยกับนายสะอาดชัยกุลนายกเทศมนตรีตำบลแม่กาก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางเทศบาลตำบลแม่กากำหนดแนวทางการแก้ปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้านแล้วนะครับโดยให้ชาวบ้านแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านเพื่อประสานผ่านยังเทศบาล เข้ามาแก้ปัญหานี้หน่อยคือปัญหาที่เกิดขึ้นชี้แจงว่าเพิ่งจะรับทราบข้อมูลจากสื่อมวลชนนี่แหละครับเพราะผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้รายงานมายังเทศบาลให้ได้รับทราบและจะมีการลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่และดำเนินการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านเร่งด่วนนะครับสำหรับถนนสายดังกล่าวเทศบาลตำบลแม่กามีการผ่านงบประมาณปี 2566 เพื่อที่จะปรับปรุงให้เป็นถนนลาดแอสฟัลติกไปจนถึงบ่อขยะของเทศบาลซึ่งจะทำให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางสะดวกขึ้นครับ
ให้ผ่านพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้าน เพื่อ เอาหนังสือไปลงทะเบียนลงเลข เรื่องร้องเรียนไว้เราก็จะเรียงลำดับ ผ่านไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขาไปสำรวจ แล้วก็หาวิธีการนำมาเสนอการแก้ไขทางงบประมาณยังไงยังไง แล้วก็พอจะไปพวกกันนอกจากเขาเสนอแล้วเราอาจจะเอา ไอ้ ผู้นำชุมชนหรือผู้ที่มีปัญหาตรงนั้นมาร่วมคิดไปด้วย เกิดได้ที่เสนออาจจะเพิ่มเติมไงก็ พอมันเพิ่มเติมเสร็จก็สรุปก็ดำเนินการตามนั้น
มีงบประมาณชัดเจนแล้วนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจับตารอบทิศติดตามต่อนะครับว่าถนนจะเป็นอย่างไรนะครับ